สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ Aroma Princess Magic Town นะคะ จากคลิปก่อนหน้านะ ที่เราให้เพื่อนๆร่วมสนุกนะคะ ในการทายว่าทั้งสองกล่องนี้นะ วันนี้เราจะแกะได้ตัวอะไรบ้าง สำหรับ collection นี้นะคะ เราไม่แน่ใจนะว่า character นี้เขาเคยมีมาก่อนแล้วหรือยัง หรือว่ามีแรงบันดาลใจมาจากเกมหรือการ์ตูนอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวเขาดูมีเสน่ห์ดีนะคะ เราก็เลยลองซื้อมา2กล่องนะ เหมือนจะเขียนว่าจากค่าย spiceprincess นะคะ เซตนี้จะมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ แล้วจะมีตัว Secret ถึง 2 ตัวนะ ได้1ต่อ108นะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Black Swan นะคะ อีกตัวหนึ่งชื่อ Seraph อะ ศัพท์คำนี้เราไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าเปิดดิกแปลว่าเทวดายมทูตนะคะ อ๋อ หน้าปกนี่คือเหมือนเอาตัว Secret 2 ตัวมาวางครึ่งๆนะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันก่อน มีทั้งหมด 9 ตัวนะ แล้วเราเปิด 2 กล่องนะคะ เหมือนกับความน่าจะเป็นที่จะทายถูกนี่มีเท่าไหร่เนี่ย สมมุติว่าอันนี้ตัวที่ 1 ก็จับคู่ได้ทั้งหมด ตัวที่ 1 จับคู่ได้ 8 ตัว สมมติอันนี้ตัวที่ 2 ก็จะเหลือ เพราะตัวที่ 1 จับไม่ได้แล้ว เพราะ 2 ได้ 1 หรือ 1 ได้ 2 คือตัวเดียวกัน แปลว่าโอกาสก็จะเหลือลงมาเป็น 7 อ๋อ ก็แปลว่าโอกาสเป็น 8 7 6 5 4 3 2 1 จริงๆ ตอนเรียนมันมีสูตรคิดป๊อปใช่ไหมคะ จำไม่ได้แล้วนะ คืนครูไปแล้ว เดี๋ยวแอบลองบวกเล่นๆดีกว่า สรุปว่าได้ 36 แบบนะคะ ส่วนตัวเราอยากได้ตัวนี้นะ Werewolf นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ Bloody Lady นะคะ ถ้าเป็นในตารางที่เราส่งก็คือจะเป็นตัวที่ 5 กับตัวที่ 2 นะ แล้วมีเพื่อนที่ทายมาตรงกับที่เราชอบพอดีเลยค่ะ 2 กับ 5 มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ กล่องแรกนะ จะได้ตัวไหนเอ่ย เพื่อนๆทายกันมาไม่ถึง 36 คนนะคะ ดังนั้นแปลว่าอาจจะมีโอกาสที่ไม่มีใครถูกหมด เดี๋ยวนะ หยิบยาก มัน prop มันจะติดออกมาด้วย ที่ซองก็เป็นโลโก้ตามกล่องนะคะ ก็เหมือนคลำไปก็ไม่รู้อยู่ดีนะคะ ว่าเป็นตัวไหนนะ พร้อมยังคะ 1 2 3 โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นน้องกระต่ายที่อยู่ตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะคะ ใครที่ทายตัวแรกเป็นตัวที่ 1 นะ ลุ้นต่อนะคะ แต่สำหรับเรานะ ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้นะ แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะ เหมือนน้องเขามีเวทมนต์นะตัวนี้ นันบันนี่นะคะ เป็นแม่ชีกระต่ายอะ แปลได้ประมาณว่าไม่เคยทำให้ใครโกรธ ไม่เคยปฏิเสธคำอ้อนวอนของชาวเมืองผู้น่าสงสารนะคะ อ๋อ ตัวแรกได้เป็นตัวฝ่ายดีมานะคะ ด้านหลังก็เป็นเหมือนปราสาทนะ แล้วเขาก็มากับ prop นะคะ เห็นอันนี้เรานึกถึง เราว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะนึกเหมือนเราอะ คือไอ้หนังสือเรียนของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ เหมือนอะคล้ายๆเลยนะ ดูเขาทำตาทำลิ้น โหด้านข้างก็มีลายด้วยนะ อย่างแฮร์รี่เป็นหนังสือใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็น กล่องเก็บของไหม เพราะดูจากลายดูจากรูปร่าง มันเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะคะ เขานั่งยังไงเอ่ย ดูจากในรูปเหมือนนั่งยังไงก็ได้นะคะ หันด้านไหนของกล่องก็ได้นะ มันก็ได้นะ แต่เหมือนมันนั่งไม่พอดี เหมือนมันติดลายกับรองเท้าเขาใหญ่อะค่ะ มันเลยดันดันกันอยู่ อ้าว <laughs> เอาขาขยับได้เลย <laughs> อ๋อ หัวก็ขยับได้นะคะ แหม นี่ไง นั่งพอดีละ ชอบที่ขยับขาได้นะคะ มันทำให้เราสามารถจัดท่าได้อะ น่ารักดีนะคะ แล้วตัวใหญ่ดีด้วยนะ มาดูตัวน้องบันนี่หน่อยนะคะ ตรงตาตรงนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยหรือว่าจงใจทำเป็นแววตาเพื่อนๆ เรามองไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ทำตาสีแบบอย่างกับจะเรืองแสงเนี่ย มันดูแบบ สดมาก สรุปคือน้องเป็นกระต่ายใช่ไหม แต่ว่าน้องเขาก็ใส่หมวกที่เป็นหูกระต่าย ปลายหูก็มีประดับเม็ดสีชมพูนะคะ ดูน่ารักดีนะ หลังเสื้อก็เป็นแบบเสื้อสานๆนะ แล้วก็มีโลโก้ที่ก้นเขานะคะ สวยดีนะคะ ทำให้รู้สึกว่าถ้ามีทั้งเซตนี่ก็จะยิ่งดี <laughs> ชอบรองเท้าก็สวยนะคะ แล้วยิ่งเซอร์ไพรส์ที่หัวเข่าเขาขยับได้นะ ทีนี้นะคะ มีเพื่อนที่ทายว่าจะได้ตัวที่1เนี่ยหลายคนเลยนะ แต่ถ้าตัวที่2นะคะ ไม่มีใครถูกนะ เพื่อนคนแรกที่ทายมาว่ามีตัวที่1เนี่ย ก็จะชนะโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็ยังอยากได้2ตัวนี้อยู่นะ คือตำแหน่งที่2กับ5นะคะ ซึ่งมีคนที่ถูกตัวที่1แล้วทาย2กับ5มาด้วยนะ อุ้ยซองนี้ตัวเล็กมากเลยค่ะ ตัวไหนเนี่ย อย่าเป็นตัวที่แบบเหมือนไม่มีแขนนะ เราไม่ชอบนะคะ ตัวนั้นอะได้แน่เลยว่ะ เพราะตัวอื่นเขาจะมีปีกมีอะไรอะไอ้นี่มันผอมมากเลยเพื่อนๆ เอาจริงตัวนี้เป็นตัวเดียวในกล่องที่เราไม่อยากได้นะคะ นี่เหมือนจะซ้ำรอยไอ้อดูอีกแล้วนะ <laughs> แล้วเหมือนตัวนี้เป็นตำแหน่งที่6ที่ไม่มีเพื่อนทายมาด้วยนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะเดาผิดนะคะ มาลุ้นกัน 1 2 3 ถักเปียด้วยเหรอ เอ๊ะ อันนี้ตัวไหน ไม่แน่ใจนะคะ ด้านหลังสวยนะ ผมถักเป็นเปียนะคะ ใสๆนะ สวย แล้วเหมือนเป็นหนังยางเป็นลูกตาป่ะน่ะ โอ้ใช่เลยค่ะ ตัวที่เราไม่อยากได้ก็โดนมัด แต่หน้าสวยผมสวยนะ ไม่ชอบตรงที่มัดแขนน่ะ มันดูตัวผอมๆยังไงไม่รู้ค่ะ ตัวเล็กจังแต่หนักเท่าเพื่อนเลยนะ อ๋อ prop เขาเยอะค่ะตัวนี้ เปียก็ชี้ไปด้านบนเลยนะคะ เหมือนเขาเป็นแพะแม่ตัวเนี้ย Demonic Circle แปลว่าอะไรอะวงกลมปีศาจเหรอ ส่วนความหมายข้างล่างนะคะ นายหญิงของร้านขนมอบถูกผู้คุมพาตัวไปในข้อหาก่ออาชญากรรมและไม่มีขนมปังที่อร่อยกว่านี้ให้กินอีกแล้ว หิวจัง งงไปเลยจ้า หรือเหมือนในหนังไหมที่ทำเหมือนแบบซาลาเปาไส้คนอะไรเงี้ย คนนี้เขาก็เลยเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เลยโดนจับ อ๋อเขาก็มีหัวแพะที่แบบทำพิธีด้วยนะ มีดาว5แฉก สัญลักษณ์ของซาตานใช่ไหม ตัวนี้เหมือนมาในแนวแบบด้านมืดนะ ตัวแรกเราได้แบบด้านสว่าง ส่วนเพราะไปตัวที่นั่งเขาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแค่คนละสีนะ ตัวนี้แบบ สีสัน แดงสดมาเลย ตาเขาก็ทำสวยดีนะคะ ชอบที่นั่งตัวนี้นะคะ สีสวย มาดูตัวน้องกันนะคะ จริงน้องหน้าสวยนะ ตาเฉียวทำผมดีเนาะ ใส่ผ้าคาดผมนะคะ น้องก็มีเขาหูแหลมนะ เนี่ยพอมันมัดแล้วดูมือเขาทำไปกลมๆ เราไม่ชอบเลยอะ ส่วนตรง ผมนี่มีเหมือนเป็น แปะพลาสเตอร์ปิดแผลใช่ไหม แล้วไอ้ตรงกางเกงนี่เขาเป็นอะไรอะ ไม่รู้คือกางเกงน้องหรือเป็นชิ้นส่วน อะไรของน้องนะคะ หัวเท้าเขาก็เป็นกีบเท้านะ แล้วก็มีพันผ้าพันแผลอยู่หนึ่งข้าง ก็ขยับหัวได้เหมือนกันนะคะ ส่วนขาได้ไหมเนี่ย แข็งจัง ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่รองเท้าเหมือนตัวแรกนะ เพราะว่าเขาเป็นมีกีบเท้านะ ส่วนหมวกใส่ยังไงเอ่ย เพราะว่า ในรูปเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกกันนะ แต่เหมือนหมวกเขามีรูที่แบบเสียบเขาอะแปลว่าใส่ได้ใช่ไหม ใส่ตรงๆแบบนี้ไม่เท่เลยอะใส่เอียงๆได้ไหม น่ารักกว่าไหมเนี่ย แต่เห็นในรูปเขาก็เอามานั่งบนหัวตัวนี้ได้นะ หรือว่าจะนั่งที่หีบก็ได้นะคะ แล้วแต่ เนื่องจากไม่มีใครทายถูกทั้งสองตัวนะคะ ดังนั้นผู้ชนะก็คือคนแรกนะคะ ที่ทายว่าเราจะได้ตัวเบอร์1มาด้วยนะ ทัก inbox Facebook กลับมาหาเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า